บ่ายสองโมงกว่าแล้วเนาะเอาพี่ผ่านเอามาเดิน เนี่ยยัง โอ้ย เอาเขียงวางก่อน มีดด้วย นี่เดี๋ยววางกล่องโฟมหนูไม่อยู่ฝั่งเดียวกันเลยเหรอวันเนี้ย ฮะ อยู่ฝั่งเดียวกันเลยเหรอ มีแต่ไก่นะลูกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงออกไปซื้อ มีแต่น่องไก่ น่องไก่ น่องไก่อบ โอเคไหม ทำอะไรกันอยู่ อยู่คนละมุม ทำอะไรกันอยู่ หิวไหมเนี่ย เมื่อเช้าให้กินอาหารเม็ดไปแล้ว แล้วก็ให้กิน คุกกี้ไปตัวละสองอัน แต่ตอนนี้บ่ายสองโมงกว่าแล้ว อาจจะยังไม่หิวเท่าไหร่นะจริงๆแล้ว ก็ลองดู พอดีเช็ดตัวให้แล้ว อากาศร้อนค่อนข้างจะร้อน มา มาสิ มาใกล้ๆนี่ มา เร็ว ถ้าอยู่อย่างนั้นจะได้กินไหมเนี่ย มา หาย่า ลูกอมของย่ามา ไม่ต้องมาถึงขนาดนี้ นั่งลง นั่งเลย <laughs> นั่งเลย ป๊อปปี้มา มาสิ พี่ผ่านเอามือมา เออ มือสองมือ เออ พี่ผ่านหยับแบบนี้ได้ไหมล่ะ โอ้ย มันจะโดนกล้องแล้วเนี่ย อ่ะ พี่ผ่านสองอันก่อน ได้ไหม ป๊อปปี้มา อ่ะ ปี้มา สิ กินไหมเนี่ย มือไม่ถึง ป๊อปปี้จะกินได้ไหมเนี่ย ฮะ กินไหม งั้นไม่กินจะได้ไม่สับ กินปะ ประมาณว่า ไม่หิวแล้วมั้งวันเนี้ย หิวปะ พี่ล่ะ อ่ะ พี่อ่ะ กินไปกิน น่องเดียวกันแล้วกันเนาะ อืม ดีจังเลย กินแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะกินอีกแล้วค่อย เนาะ ไม่อยากให้กินเยอะ เอาไปหนึ่ง สองตัวหนึ่งน่องก่อน เพราะกินอาหารเม็ดไปแล้ว กินคุกกี้ไปแล้ว เดี๋ยวมันจะเยอะเกิน กินดี กินพอ กินพออยู่ดีกว่า จะได้ไม่อ้วนเนาะ อร่อยไหมนะ อืม กินน่าอร่อยจัง <laughs> อิ่มไหมลูก เห็นมอง เอาเอาเอา เดี๋ยวค่อยกินอีกลูก เดี๋ยวมันจะเยอะไป โอเคค่ะ ให้กินแค่นี้ก่อน ป๊อปปี้หมดแล้ว พี่ปานหมดแล้ว โอเค